นี่สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่เห็ดห้าครับผม นี่ออกบริเวณสนามหญ้าที่ทำงานผมนะครับ นี่ อันนี้ก็เจอแหมดอกแล้วครับ โอ้พอได้เดี๋ยว ลองเดินไปเสาะทำเนี่ยครับ อาจจะมีอยู่ เอาครับ เอาครับนี่ โอ้ เดินเสาะไปเสาะมาครับ นี่ แวดที่ทำงานนะครับโอ้ได้อยู่เยอะแยะเลย โอ้ กิโลป่ายูก้านะครับเอากล่องนี้มาใส่ <laughs> มาป่าเดี๋ยวไปจัดเมนูกันครับ เอาละครับ ปิ๊กมาถึงบ้านแล้วครับ ดูเนี้ยนักบ่นัก <laughs> โอ้ ดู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  โอ้โห นี่นี่นี่ ได้เต็มกะละมังโอ้ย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  ตกครับตก ดู ได้ กะละมังบะเล่นครับ ไปเดี๋ยวเราไปเซาะยอดบะเม่าก่อนครับ เดี๋ยววันนี้ต้มใส่ยอดบะเม่าครับผม เอาละครับนี่มาเซาะลักยอดบะเม่าก่อน นะโสมขอยอดบะเม่ากำเด้อ เออโอเคเออละ <laughs> นี่ครับนี่ต้นบะเม่าเนาะครับ นี่ครับ เอาเด็ดยอดไปครับเดี๋ยวเอาไปต้มใส่เห็ดแห่เนาะ นั่นนะครับขั้นตอน ขั้นตอนแรกครับนี่เอาดินออกก่อนครับ ดินที่มันอยู่ต่ำตีนมันเนี่ยนะครับ มีดเลาะๆ นี่ เลาะเยอะๆเลยครับไม่ต้องเสียดายครับดีเหลือ กินเคี้ยวขบใส่ควาบนี่มันเสียลม มาถึงขั้นตอนวิธีทำนะครับนี่ครับต้มน้ำเลยครับ นี่เห็ดหลังจากที่เรา ทำความสะอาดตีนมันเรียบร้อยนะครับเอาไปล้างหลายๆน้ำหน่อย เพื่อมันจะมีเศษหินเศษดินหลงเหลือเนาะ นะครับล้างเสร็จก็หั่นเป็นชิ้นพอคำนะครับ นี่น้ำเดือดใกล้เดือดแล้วครับ มาเดี๋ยวถ้าน้ำเดือดเราเอาเห็ดใส่เลยครับ เอาพอน้ำมันเดือดนะครับ นี่ยอดบะเม่าครับ ใส่ลงไปเลย ยอดบะเม่านี่มันจะมีรสชาติแบบเปรี้ยวๆฝาดๆหน่อยนะครับ เวลามาใส่ต้มเห็ดเนี่ยเหมาะ อ่าสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อ่ากินก่อนเห็ดห้า มากกว่าครับ
อ๋อ
ชอบก่อชอบกินก่อ
ชอบกิน
เห็ดห้านี่ครับ นี่พ่อเก็บมาจากที่ทำงานพ่อ <laughs> มันออก เอาละครับ มาถึงขั้นตอนปรุงแล้วครับ ใส่แค่เกลือก็พอแล้วครับ เกลือกับผงชูรสเนาะ วันนี้เราต้มเค็มครับของ ต้มเค็มเห็ดห้า ใส่ยอดบะเม่า
ว้าว โยขนาดเลย
ดูสีสัน อ้าว ใส่เกลือใส่ผงชูรสเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สุกแล้ว ตักใส่ถ้วยไปนั่งกินกันดีกว่าครับ มาช้อน เตรียมช้อนเลยครับ มาเลย ระวังฮ้อนนะลูก นี่น่ากินก็ครับ
ครับ ครับ
โอ้โห มาเป่าเถอะเนอะ
ไม่เคย
อืม
ไม่เคยกินมาก่อน
อร่อย เลย เป่าก่อน อ้าวอร่อยกว่าครับ
เออครับ
ใส่ข้าวเถอะบอ อร่อยแท้ก่อนเนี่ย <laughs> ทำนะ อ่านี่ครับ นี่ครับ ต้มเค็มเห็ดห้าครับ ใส่ยอดบะเม่า นี่ของกินบ้านเฮาลูก อืมอร่อย อร่อยไหม มา โอเค วันนี้ ขอขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับ
อ่า ไว้คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรอย่างก็ขอติดตามนะครับ วันนี้ขอขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ